ไปทำแบบเดิม นั่นคือเราไม่สามารถเป็นต้นแบบที่ดีได้คริสเตียนที่เป็นต้นแบบที่ดีได้ต้องเป็นคริสเตียนที่มุ่งมั่นในความเชื่อ เอเมนพี่น้องมุ่งมั่นในความเชื่อก็คือถึงเวลาปุ๊บเราต้องจัดเวลาไว้คนที่มุ่งมั่นก็คือจัดเวลาไว้สำหรับการนมัสการพระเจ้าจัดเวลาไว้สำหรับวันที่เราจะเข้ามาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจัดเวลาไว้สำหรับ ชีวิตของเราที่เราจะเข้ามา เข้ามาสู่การที่จะให้พระเจ้าทรงอวยพรเราให้พระเจ้าทรงที่จะเมตตาชีวิตของเราด้วยเหตุนี้ชีวิตของเราต้องมุ่งมั่นในความเชื่อ นี่เป็นเรื่องของเปาโลกับศิลาส เปาโลกับศิลาสเปาโลเนี่ยเปลี่ยนจากคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาก่อน แล้วก็มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากนั้นเปาโลก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในความเชื่อ แล้วเปาโลก็ ก็ประกาศนะครับประกาศอยู่มาวันหนึ่งที่ที่จะในในฟิลิปปี เปาโลกับศิลาสเนี่ยถูกจับเข้าไปในคุก เพราะเป็นพยานเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์แล้วเขาก็ใส่คือก็คือใส่ตรวนไว้เพราะใส่ตรวนไว้เนี่ยทุกอย่างก็จำจองทั้งเปาโลกับศิลาสก็จำจองอยู่ในคุกเพราะอยู่ในคุกปุ๊บเนี่ยพี่น้องรู้ไหม มันหมายความว่าการดำเนินชีวิตของการเป็นคริสเตียนหรือว่าการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้ที่เป็นผู้นำคนที่จะก้าวสู่การรับใช้พระเจ้ามันมีปัญหาทุกกระบวนการแหละ มันมีปัญหาทุกอย่างนะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนไม่ว่าเป็นใครก็ตามปัญหาเกิดขึ้นอยู่ทุกคนทุกชีวิตมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเราสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาได้ไหมคริสเตียนที่มีความเชื่อเหมือนกับอาจารย์เปาโลกับศิลาที่ถูกจับเข้าไปในในคุกแล้วก็ใส่ใส่ตรวนใส่โซ่ล่ามทั้งแข้งทั้งขาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งคือคนที่มุ่งมั่นในความเชื่อแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรมากมายเกิดขึ้น คนที่มุ่งมั่นในความเชื่อแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นคนเหล่านี้เขาไม่หยุดในการนมัสการพระเจ้าเห็นไหมพี่น้อง มีปัญหาเกิดขึ้นจริง เหนื่อยไหมเหนื่อย ติดโควิดไหมติด อ่าพระเยซูรักษาหายแล้วเราก็กลับมารับใช้เหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องป้องกันด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยให้ติดนะครับเราต้องป้องกันด้วยเมื่อมีปัญหามีนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดแต่เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วย คนที่รับใช้พระเจ้าเนี่ยเอ๊ะทำไมอาจารย์อุดมพรอยู่ที่นี่แบ่งปันได้สอนได้เอ๊ะอาจารย์ไม่เหนื่อยหรือไง ถามว่าพี่น้องว่าอาจารย์เหนื่อยไหม แต่ก็เป็นคนเหมือนกันนะ <laughs> อาจารย์ไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานแล้วไม่เหนื่อยอาจารย์ก็เหนื่อยพี่น้องที่รักเมื่อคืนนี้พออาจารย์อาบน้ำเนี่ยอาจารย์ปูที่นอนแล้วนอนก่อนใครเลยนะมันเหนื่อย นะครับเหนื่อยแล้วก็อาจารย์ก็เลยนอนรู้สึกว่าเออ ไม่ค่อยไหวอาจารย์เนี่ยถ้าหากว่าเหนื่อยปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะละทุกอย่างเลย เปิดคอมทิ้งไว้เลยว่าใครจะเป็นอะไรใครจะเป็นแสงไฟจะมีแบบไหนเสียงดังขนาดไหนก็ตามอาจารย์ไม่สนอาจารย์ก็จะนอนแล้วก็หลับ พอหลับแล้วจะมีกำลังอาจารย์ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดแล้วก็ทำงานต่อได้ บางครั้งอาจารย์ตื่นรู้สึกตัวเมื่อไหร่แล้วก็อาจารย์ลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยอาจารย์ก็นั่งทำงานได้ทุกครั้ง เมื่อเราเหนื่อยปุ๊บเราก็พักผ่อนแต่คนที่เหนื่อยหรือว่าคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นเราเองต้องตระหนักตระหนักอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นในความเชื่อเอเมนพี่น้อง คนที่มุ่งมั่นในความเชื่อคือคนคนนี้สามารถเดินท่ามกลางปัญหาได้อาจารย์กษัตริย์ดาวิดบอกว่า ข้าพเจ้าเดินตามหุบเขาเงามัจจุราช คำว่าเงามัจจุราชแสดงว่าเป็นปัญหาไหม เป็นข้าพเจ้าเดินตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าไม่กลัวอันตรายใดๆพระทาและทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์นั่นหมายความว่าข้าพเจ้าประจาข้าพเจ้าเนี่ยเดินตามไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเพราะข้าพเจ้าไม่กลัวหรอกเพราะพระเจ้าทรงเป็นที่เป็นผู้ที่เล้าโลมนะครับพระเจ้าเปาโลใช้คำนี้ว่าในพระธรรมฟิลิปปีว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ข้าพเจ้าสามารถที่จะเจอกับทุกๆปัญหาทุกๆอย่างได้ข้าพเจ้ามีเคล็ดลับข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะเจอปัญหาเหล่านั้นแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คนที่มุ่งมั่นในพระเจ้าคือคนคนนั้นเป็นคนที่สามารถเจอกับปัญหาต่างๆได้และก็ยังนมัสการพระเจ้าเป็นไหมพี่น้องหลายครั้งเราเราเป็นคริสเตียน เจอปัญหานิดหนึ่งเรามักจะร้องไห้ เรามักจะท้อใจ เรามักจะเอ่อ จะอะไรนะ หมดใจกับการในความเชื่อหมดใจกับการรับใช้พระเจ้าหมดใจในการนมัสการพอมีปัญหานิดหนึ่งไม่เอาแล้วไม่มานมัสการพระเจ้าแล้ว พี่น้องที่รักก็คริสเตียนที่เป็นต้นแบบได้คนคนนั้นต้องเป็นเป็นคนที่มุ่งมั่นในความเชื่อเอเมนพี่น้องมุ่งมั่นในความเชื่ออาจารย์เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ถามว่ามีปัญหาไหมมี เหนื่อยไหมเหนื่อยบางครั้งมีปัญหาเรื่องการเงินไหมมีบางครั้งมีปัญหาเรื่องของครอบครัวไหมมีมีความขัดแย้งกันอะไรหลายๆอย่างมี แต่เมื่อถึงเวลารับใช้ถึงเวลานมัสการเราก็นมัสการพระเจ้า เราไม่เคยทิ้งการนมัสการพระเจ้าเราไม่เคยทิ้งละเลยถึงความมุ่งมั่นในความเชื่อความมุ่งมั่นนี่แหละทำให้เราเมื่อเราย้อนกลับไปแล้วเราจะกลายเป็นคนที่เก็บเกี่ยวแล้วสิ่งที่เรามุ่งมั่นนี่แหละจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตของเราเอเมนไหมน้อง ด้วยเหตุนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเราทั้งหลายควรมุ่งมั่นเหมือนกับอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลกับซิลาอยู่ที่อ่าอยู่ในคุกพวกถูกจับจองแล้วเขาก็มุ่งมั่นในความเชื่อเปาโลก็บอกว่าซิลา เราอยู่ในคุกเนี่ยเรานั่งเฉยๆก็น่าเบื่อนะ แล้วอยู่ในคุกเนี่ยเรานั่งเฉยๆก็น่าเบื่อเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีไหม ซิลาได้จากคุยกันบอกว่าเออพี่เปาโล เราก็อยู่ในไหนก็อยู่ในคุกแล้วอ่ะ เอ่อโซ่เนี่ยล่ามล่ามแขนของเราไว้ ทำให้เราขยับไม่ค่อยได้ใส่ใส่ใส่ไว้อย่างแน่นหนาแล้วก็ล่ามเท้าเราไว้ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ โซ่ตรวนเหล่านี้ไม่ได้ล่ามปากของเราไว้เนี่ย โซ่ตรวนเหล่านี้ไม่ได้ล่ามใจของเราไว้เนี่ยเราควรจะนมัสการพระเจ้า ทั้งๆที่เราอยู่ในคุกนี่แหละ เราควรจะนมัสการพระเจ้าทั้งๆที่เราถูกจำจองในคุกแหละเขาก็ร้องเพลงอธิษฐานนมัสการพระเจ้าในคุก เห็นไหมพี่น้อง ด้วยเหตุนี้อย่าถ้ามีอะไรมาล่ามมาล่ามล่ามเท้าล่ามเศรษฐกิจล่ามเราพวกเราอย่าอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราในความเชื่อเราเอเมนพี่น้องเราสามารถนมัสการพระเจ้าได้ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นคนที่ต้องมีสร้างภาระใจแห่งการอธิษฐานนะครับฉะนั้นอยากจะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมีแผนยุทธศาสตร์ในการอธิษฐานเพื่อที่จะเอ่อพลิกฟื้นด้วยกันนะครับเราสร้างชีวิตที่เต็มล้นด้วยการอะไรพี่น้องการนมัสการพระเจ้าเราต้องอ่า ขออนุญาต โอเค เราต้องสร้างชีวิตของเราที่เต็มด้วยการนมัสการสร้างภาระใจแห่งการอธิษฐานการอธิษฐานสร้างภาระใจยังพออย่างการอธิษฐานยังสร้างความเชื่อและสร้างชีวิตของเราและการนมัสการก็สร้างชีวิตของเราด้วยด้วยเหตุนี้ผู้ที่ที่มุ่งมั่นในความเชื่อเราจะเต็มล้นด้วยการนมัสการพระเจ้าโดยไม่หยุดเลยเอเมนพี่น้อง ถ้าคริสเตียนพี่น้องกาญจนพรมีหนึ่งร้อยสามสิบคน แล้วทุกคนมานมัสการอย่างพร้อมเพรียงกันนะพี่น้องถามว่าโบสถ์เราเนี่ยจะแน่นไหม แน่น เราต้องช่วยกันอ่ะหลายคนเนี่ย หลายคนไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจว่าเออเนาะ เขาคิดว่าแบบนี้ ถ้าฉันไม่มานมัสการแล้วคงไม่เป็นไรหรอกเพราะคนอื่นเขาก็มาอยู่แล้วมั้ง <laughs> ฟังให้ดีนะ ถ้าฉันไม่เข้ากลุ่มเซลล์มีเซลล์ห้าคนนะเซลล์มีเซลล์อยู่ห้าคนกลุ่มเซลล์ ถ้าฉันไม่เข้าเขาสายนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเข้าไปคงทันแหละฉันเข้าช้านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกปรากฏว่าอีกคนหนึ่งคิดเหมือนกันฉันเข้า ช้าหน่อยคงไม่เป็นไร อีกคนหนึ่งเออวันนี้เป็นวันที่พิเศษฉันขอลาเซลล์ไม่เป็นไรหรอกปรากฏว่าคิดเหมือนกันทั้งหมดเหลือแต่หัวหน้าเซลล์นั่งหัวโดเดอยู่ในซูมเป็นไงพี่น้อง คิดเหมือนกันทั้งหมดไง คิดเหมือนกันทั้งหมดเพราะว่าไม่ได้มุ่งมั่นโอ้คงไม่เป็นไรหรอกปรากฏว่าสี่คนคิดเหมือนกันแล้วหัวหน้าเซลล์ก็เปิดซูมตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุ่มหนึ่งรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกรอแล้วเสร็จแล้วสองทุ่มผ่านไปยังไม่มีใครโผล่เข้ามา เพราะคิดเหมือนกันถามว่ารักพระเจ้าไหมรักนะ แต่ความบาปอย่างหนึ่งซาตานเนี่ย ฟังให้ดีนะ ซาตานใส่ความคิดแบบนี้ ล่อเอวามาหลงมาแล้วหลายครั้งวันนี้อยากให้ล่อที่จักรการจรพรของเราเอเมนพี่น้อง ซาตานล่อเอวาว่าไงเอวา อ่า จริงหรือจริงหรือ ที่พระเจ้าไม่ให้กินผลไม้ใดๆในส่วนนี้ ทั้งๆที่เอวาซาตานรู้ดีว่าพระเจ้าอนุญาตให้กินทุกต้นในส่วนนี้นะทุกเป็นต้นเดียวเท่านั้นเองแต่ซาตานเหมารวม จริงหรือเป็นคำที่เพราะมากเลย เป็นคำที่ ที่ดูดีนะครับเออจริงหรือแล้วซาตานก็เอวาก็หลงกลเอ้ยไม่จริงหรอกพระเจ้าให้กิน ผลไม้ต้นนี้แหละ แล้วก็พอต้นนี้ปุ๊บเนี่ยซาตานก็มาเจาะต้นนี้ทันทีเลยบอกว่าอ๋ออุ้ยถ้าเจ้ากินต้นนี้นะเจ้าจะไม่ตายหรอกไม่เป็นไรหรอก กินไปเถอะพระเจ้าคงไม่ว่าหรอกกินไปเถอะเพราะว่าต้นนี้มันอร่อยนะ ซาตานก็ล่อลวงคริสเตียนคริสเตียนหลายคนอยากเป็นต้นแบบซาตานก็ล่อลวงว่าไม่เป็นไรหรอก เข้าสู่ช้านิดเดียวก็คงไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ขาดสักครั้งหนึ่งเพราะเรามีธุระ คนที่มุ่งมั่นจริงๆแล้วจะพูดคำว่าไม่เป็นไรไม่ได้เอเมนพี่น้อง ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรหรอกวันนี้อาจารย์อาจารย์มามาสักสิบอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งหน่อยได้ไหม ทำไมนะ อาจารย์มาสักสิบเอ็ดโมงครึ่งได้ไหมครอบครัวเรามาสักสิบเอ็ดโมงครึ่งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่น้องก็คงนมัสการร้องเพลงรอแหละ ไม่ได้นะพี่น้อง ด้วยเหตุนี้เราเองต้องมุ่งมั่นต่างคนต่างมาถ้าต่างคนต่างเห็นความสำคัญในการนมัสการพระเจ้าต่างคนต่างมาต่างคนต่างขยันขันแข็งมุ่งมั่นเข้ามาแล้วนะคริสตจักรไพพรเราทุบเลยล่ะเอเมนพี่น้อง แต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไปช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนี่นะพี่น้องต่างคนต่างสายนี่นะ เอ่อต่างคนต่างสายก็โอ้โหมันจะสายไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคกับตรงนี้ด้วยเหตุนี้เราต้องมุ่งมั่นประการที่สองตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องกันมุ่งมั่นในการนมัสการและอธิษฐานเอเมนพี่น้องเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องมุ่งมั่นในการนมัสการอธิษฐานบอกคนข้างๆหน่อยอย่าขาดการนมัสการ นะครับเราต้องมุ่งมั่นนะครับนี่ก็ประมาณ เที่ยงคืนเปาโลกับซีลาก็เลยอธิษฐานและร้องเพลง แล้วก็พอการอธิษฐานกับการร้องเพลงการนมัสการช่วยให้คุกนั้นเกิดการฟื้นฟูเกิดขึ้นเห็นไหม คุกเป็นคุกเป็นเรื่องที่จำจองคน คุกเป็นเรื่องที่ความหดหู่ใจของคนที่อยู่ในคุกคนที่อยู่ในคุกเนี่ยไม่มีใครสักคนเลยที่ happy ส่วนมากมีความหดหู่ใจส่วนมากมีความท้อใจส่วนมากมีความย่ำแย่อยู่ในนั้นแล้วก็ในคุกนั้นเต็มล้นด้วยบรรยากาศแห่งความล้มเหลวบรรยากาศที่ที่แย่ปรากฏว่าเปาโลกับศิลาเข้าไปในคุกเปาโลไม่ได้ย่ำแย่ศิลาไม่ได้ย่ำแย่แต่ศิลากับเปาโลก็อธิษฐานให้ความสำคัญเรื่องของการอธิษฐานและการร้องเพลงพอร้องเพลงปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคุกนั้นเกิดการสั่นสะเทือนสะท้านเลยนะเกิดการแผ่นดินไหวแล้วทำให้ประตูคุกทุกบานเนี่ยเปิดออกให้อิสระกับคนในคุกทั้งหมดเลย แล้วปรากฏว่าเครื่องจำจองที่เปาจารย์เปาโลกับศิลาสกำลังร้องเพลงอยู่สิ่งที่เขาใส่คือไว้ ปรากฏว่าเครื่องจำจองหรือโซ่ตรวนเหล่านี้ถูกหลุดออกเพราะเขานมัสการพระเจ้าและอธิษฐาน คริสเตียนต้นแบบที่ดีถ้าวันนี้เราเป็นคนที่มุ่งมั่นในการนมัสการพระเจ้า พอนมัสการพระเจ้านะพี่น้องมันจะปลดปล่อยคนเลย นมัสการพระเจ้าจะปลดปล่อยคนข้างๆเราจะปลดปล่อยบางคนเข้ามาในโบสถ์เนี่ยนะพี่น้องเหมือนกับพกคุกมาด้วยอ่ะพี่น้องเคยเห็นคนพกคุกมาด้วยไหม พกเรือนจำมาด้วยพกกรงเหล็กมาด้วย เออขออนุญาตเปิดแมส โหโลกนี้มันเศร้าซะเหลือเกิน เออเขาร้องเพลงพระเจ้ายิ่งใหญ่ เรา อ่าพี่น้องร้องเพลงด้วยกันกีขาสรรเสริญหนึ่งสองสามกีขาสรรเสริญพระเจ้าร้องไปเรื่อยๆ โอ้โหพระเจ้ายิ่งใหญ่นะ แต่คนที่พกคุกมาด้วยเนี่ยหน้าแบบนี้เลย เขายิ่งใหญ่ไปนู่นแล้วแต่ยังไปไม่ได้ ร้องแบงแบบเศร้าๆ คนนี้ไปไม่ได้เพราะเขาเอามีคุกไว้ขังไว้ในใจของเขาและพกคุกมาโบสถ์ด้วย เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณมากที่ร้องเพลงให้ พี่น้องรู้ไหม บางครั้งเราพกคุกมาด้วย พอเข้ามาในโบสถ์นี่นะหูมันเศร้าจริงๆมันแย่จริงๆแต่ถ้าทุกคนเริ่มต้นในการร้องเพลงพระเจ้าคนที่อยู่ถูกจำจองแม้ว่าจะเดินเข้ามาในในในโบสถ์แห่งนี้มาในสถานพระวิหารของพระเจ้าแต่คุกนั้นจะถูกหลุดออกไปจากเขาเองพี่น้องเป็นเสียงเพลงที่จะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความบาปเป็นเสียงเพลงที่ช่วยให้เขามีอิสรภาพเฮ้เปาโลกับศิลาเนี่ยพอร้องเพลงปุ๊บนักโทษก็ฟังอยู่เห็นไหมพี่น้องนักโทษก็ฟังอยู่บางครั้งคนคนที่มาอยู่ในโบสถ์ของเรามาร่วมการพระเจ้าเขาก็เศร้าใจแล้วเขาก็ฟังอยู่นะยังไงเขาก็ฟัง แต่พอพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วเต็มล้นด้วยนะพี่น้องรู้ไหม อ๋อพี่น้องเคยไปดูคอนเสิร์ตไหม อ่ามีหลายคน ฮิตนะอะไรนะที่ที่มาครั้งที่แล้วน้องเมย์ที่น้องเมย์จะจะไปอ่ะ อ๋อที่ที่อะไรนะที่แมนดาวใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงกับมือแบบนี้นะ โอเคโอ้ตอนเพลงแรกๆนี่นะไม่กล้าเต้นหรอก พอเริ่มขึ้นกลางเพลงแล้วเอาละ หลังจากนั้นเนี่ยพอเกือบท้ายเพลงเอาละพอหลังจากนั้นพอจบเพลงปุ๊บเป็นไงอยากเอาอีกเห็นไหม คนที่มานมัสการพระเจ้าเหมือนกันเหมือนกัน ตอนแรกเศร้าหรอกแต่ถ้าเรานมัสการพระเจ้าเรื่อยๆการพลังก็เกิดได้เอเมนพี่น้องเราสามารถปลดปล่อยคนที่อยู่คนที่อยู่ในคุกคนที่อยู่ความทุกข์ยากลำบากบางครั้งเราสามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้ที่นี้การนมัสการพระเจ้า คนจะมีการแบบเคลื่อนไหวหน่อย นะครับเคลื่อนไหวหน่อยให้เพลงนมัสการเคลื่อนไหวหน่อยไม่ใช่ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้คนเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะ เรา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 นมัสการพระเจ้าหน่อยเมื่อกับพระเจ้าเปลี่ยนแปลงนะครับอาจารย์อยากมีห้องที่กว้างกว่านี้โอ้อยากให้เราเต้นอยู่กับที่ด้วยซ้ำไปถ้ามีเพลงแห่งการนมัสการพระเจ้าเอเมนพี่น้องถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ได้นะคนทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้ามาที่นี่เอเมนพี่น้องเราเองต้องเป็นต้นแบบในการนมัสการเป็นต้นแบบในการอธิษฐานพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันเราต้องเป็นไงพี่น้อง โอ้พี่น้องเรายกมือขึ้นเลยอธิษฐานเสียงดังเลยครับแต่พระเจ้าทุกคนเสียงดังนะการอธิษฐานเสียงดังจะเป็นคลื่นแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า โอ้ยเข้าไปแตะตรงนั้นแตะตรงนี้เลยพี่น้องแล้วเสียงดังแต่ถ้าอธิษฐานเงียบๆล่ะ คลื่นแห่งการ sleeping จะเริ่มเข้ามาละ ถ้าเราเสียงดังปุ๊บเนี่ยเราจะมีพลังแห่ง power แห่ง พระวิญญาณพระเจ้าแตะต้องเราแต่ถ้าเราทุกคนอธิษฐานด้วยกันเงียบนี่นะพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า พอเงียบปุ๊บนี่นะ ยิ่งอธิษฐานเสียงคนมีคนหนึ่งนำอธิษฐานเสียงยาวๆนี่นะพี่น้องเอ้ยพี่น้องอยากจะหาหมอนสักใบหนึ่งนอนรอ มันเริ่มง่วงแล้วก็เริ่มปุ๊บอาเมนนี่หรืออาจจะไม่ขึ้นเลย พี่น้องวันนี้เราต้องต้องให้พลังแห่งการอธิษฐานเกิดขึ้นในชีวิตของเราเองไหมพี่น้องคริสตจักรกาญจนพรพอถึงเวลาอธิษฐานเดือนนี้เสียดายอ่าเดี๋ยวเราจะจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีฐานวันศุกร์นะครับพี่น้องแต่ต้นเดือนทุกวันศุกร์เรามีอยู่นะต้นเดือนหน้าเรามีอยู่เพราะว่าเราอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้อง พอเราขับเคลื่อนในการอธิษฐานปุ๊บเนี่ยบรรยากาศแห่งพลังแห่งการอธิษฐานจะเกิดขึ้นแล้วจะมีไฟของพระวิญญาณเกิดขึ้นในคริสตจักรของเราใช่ไหมพี่น้อง ไฟของพระวิญญาณจะแตะต้องและจะเปลี่ยนแปลงนะครับ การนมัสการและการอธิษฐานเห็นไหมพี่น้อง การนมัสการและการอธิษฐานช่วยดูดินะ ช่วยให้เห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูเกิดขึ้นเห็นไหมพี่น้อง การนมัสการการอธิษฐานช่วยให้เห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูเกิดขึ้นในที่ที่เราอยู่แล้วก็ผู้คนผู้คนเนี่ยเกิดความสงสัยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นว่าโอ้โหทำไมอ๋อทำไมเสียงเพลงนี้มันมีพลังแตะต้องใจเนาะ ทำไมทำไมคำอธิษฐานเหล่านี้รู้สึกว่าให้กำลังตอนแรกเราเข้ามาแบบอ่อนแอมากแต่วันนี้ฉันมีกำลัง เห็นไหมพี่น้องพอมีกำลังเสร็จแล้วอาทิตย์หน้าเป็นไงคนคนนั้นเขาอยากจะกลับเข้ามานมัสการร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมพี่น้องเป็นต้นแบบที่ดีในการนมัสการพระเจ้านะครับด้วยเหตุนี้อาจารย์ขออนุญาตใช้คำนี้ว่าสมัยใหม่แล้วเขาไม่นั่งพับเพียบร้องเพลงกันแล้วตอนนี้ นะครับอาจารย์เคยเป็นนักศึกษาพอไปร้องเพลงเนี่ยดืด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 นะเพลงไทยเดิมแล้วก็ตีฉิงแล้วก็มีตีระนาดนะครับเวลาจะถวายเพลงพิเศษเนี่ยใส่ใส่เสื้อเชิ้ตไว้ติดคอเลยนะเอามันมันแปลกๆหน่อยเป็นนักศึกษาบีทีแปลกๆหน่อยแล้วก็ติดคอแล้วก็นั่งพับเพียบร้องเพลงกันเดี๋ยวนี้ในยุคใหม่นี้โอ้โหสบายสบายแล้วพี่น้องพี่น้องยุคใหม่นี้เป็นเป็นแห่งการฟื้นฟูแล้วครับ โอเคนะครับมุ่งมั่นในการประกาศคริสเตียนต้นแบบต้องประกาศ ต้องประกาศก่อนที่จะประกาศต้องประกาศกับตัวเราให้ถึงพระเจ้าก่อนฟังให้ดีนะก่อนที่เราจะประกาศกับคนอื่นต้องประกาศให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งกับพระเจ้าก่อนให้ประกาศกับตัวเราให้ตัวเราเนี่ยมานมัสการพระเจ้าก่อนประกาศกับตัวเราในการที่จะเฝ้าเดี่ยวก่อนอ่านพระคัมภีร์ก่อนทำทุกอย่างตามที่พระองค์ต้องการให้เราทำเราต้องประกาศในตัวเราก่อนถ้าเมื่อเราเติบโตแล้วเราจึงจะประกาศกับคนอื่นได้แต่ถ้าเราตัวเรายังไม่เติบโตนะพี่น้อง เราไม่สามารถประกาศกับคนอื่นได้ เพราะความกลัวมันจะเข้ามาจับที่หัวใจเรา ความกลัวจะจับเข้ามาที่ความคิดของเราความกลัวจะจับเข้าไปที่ที่ชีวิตของเราแล้วทำให้เราไม่กล้าเกิดขึ้น มุ่งมั่นในการประกาศ ประกาศกับตัวเราก่อนเอเมนพี่น้อง ประกาศท่านเฮ้ยตื่นขึ้นมานมัสการพระเจ้านะตื่นขึ้นมาเข้มแข็งนะนะครับเราประกาศกับพระเจ้าประกาศคนในครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นพระพรนะครับพี่น้องอ๋อ ครับก็ขอขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าบรรยากาศตัวนี้เกิดขึ้นในคุกพอศิลากับเปาโลพบเนี่ยรู้ไหม เครื่องจำจองเหล่านั้นถูกหลุดออกนะ ทุกคนที่นักโทษที่ใส่เครื่องจำจองที่เป็นบรรยากาศแห่งความทนทุกข์เป็นเป็นบรรยากาศแห่งความหดหู่ใจเป็นบรรยากาศแห่งความเศร้าใจคนเหล่านั้นเขามีฟรีดอมเครื่องจำจองเหล่านั้นหลุดออกจากมือและเท้าของเขาและหลุดออกจากใจของเขาหลุดจากออกความออกจากความคิดของเขา แล้วคนเหล่านั้นเขาไม่หนีนะพี่น้องคนเหล่านั้นพอเครื่องจำจองออกปุ๊บเนี่ยเขาไม่หนีแล้วก็เปาโลกับศิลาก็ร้องเพลงออกแค่สองคนร้องเพลงเนี่ยเพราะพี่บอกว่าสองคนนมัสการร่วมประชุมกันที่ไหนในนามของเราเราจะทำการใหญ่ที่นั่นเอเมนพี่น้องถ้าวันนี้เรามีเป็นสิบคนยี่สิบคนที่นี่สามสิบคนสี่สิบคนที่นี่เราสามารถพลิกฟื้นใหญ่กว่านี้อีกเอเมนพี่น้องเปาโลกับศิลาแค่สองคนเองทั้งคู่กับพี่น้อง แต่ถ้าพวกเราอยู่ที่นี่สามสิบสี่สิบคนจำเชื่อว่า ทั้งแถบตะวันตกนี้เราพลิกได้เอเมนพี่น้องเราพลิกได้เรานำการฟื้นฟูได้คนคนที่อยู่ในคุกปรากฏว่าเขาเขาเขามีอิสรภาพแล้วเขาไม่หนีนะแล้วเขาก็คงนมัสการพระเจ้าน้องน่าจะเห็นภาพในการนมัสการนะ คุกตอนแรกเขาใส่ใส่ ใส่โซ่ที่มันติดกัน บางคนยกมือเนี่ย ตรงนี้ ยกมือปุ๊บขณะที่ยกมือนะพี่น้องเครื่องจำจองคงจะเพ่งลงมาเพ่งเพ่งเขาสามารถอิสรภาพแล้วเขานมัสการพระเจ้าได้ หลังจากนั้นเนี่ย ไม่เพียงแต่คนในคุกนะคนนอกคุกคือนายคุกที่เฝ้าคุกอยู่เนี่ยตื่นเต้นตกใจแล้วก็ปรากฏว่าคนในคุกคงจะหนีหมดแล้วเพราะประตูทุกบานเปิดออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้าประตูใจจะเปิดออกทุกคนเอเมนพี่น้องเปิดออกแล้วให้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเมื่อเรานมัสการพระเจ้านี่แหละต้นแบบของการเป็นคริสเตียนที่นมัสการพระเจ้า ต้นแบบของการที่ผ่านเพราะประตูใจเปิดออกนะอิสรภาพเกิดขึ้นทุกคนแล้วจะนำคนอื่นๆเข้ามาด้วยในคุกพอมาเห็นปุ๊บ จะฆ่าตัวตายพี่น้องเอามีดมาเหมือนกับจะฆ่าตัวตายว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะยังไงฉันต้องถูกประหารเพราะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ นักโทษทุกคนเนี่ยหลุดทั้งหมดเลยประตูคุกทั้งหมดปรากฏว่าเปาโลศิลาสว่าอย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 ่าในคุกอย่าอย่า อย่าทำแบบนั้นอย่าฆ่าตัวตายพวกเราไม่ได้หนีไปไหน พวกเราอยู่นี่ครบทุกคน แล้วก็วิ่งมาในคุกวิ่งมากราบเท้าเปาโลแล้วเปาโลก็เลยออก จับพยุงยืนยืนขึ้นแล้วในคุกเลยเชิญเปาโลกับศิลาสไปที่บ้านปรากฏว่าปรากฏว่า นายคุก กับครอบครัวเขารับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเห็นไหมน้อง ถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดีจะมีคนมากมายที่ทั้งหลายนำคนมารู้จักพระเจ้าได้เอเมนน้องจะมีคนมากมายที่หลั่งไหลเพราะชีวิตของเราเป็นต้นแบบบอกคนข้างหน่อยฉันเป็นต้นแบบได้ อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามฉันเป็นต้นแบบได้เอเมนพี่น้องเราถามด้วยกัน พระเจ้าที่รักยิ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสเตียนต้นแบบแล้วเราสามารถเป็นต้นแบบได้เพียงสองอย่างเท่านั้นเองก็คือดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็มุ่งมั่นในการนมัสการและอธิษฐานขอการฟื้นฟูเหนือที่จากกาญจนพรจะเป็นพระพรมากมายที่มาจากพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าจึงขอการทรงนำและขอบคุณที่พระองค์ทรงแต่ต้องใจและสัมผัสในชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ขอบคุณพระยาพระวิญญาณสุขของพระเจ้าที่เปิดใจให้พี่น้องของข้าพระองค์ได้รับถ้อยคำพระเจ้าของพระเจ้าอย่างเต็มกำลังและพี่น้องสามารถที่จะกลับไปดำเนินชีวิตและก็สามารถบอกกับพระองค์ได้ว่าพระองค์เจ้าข้าวันนี้เป็นต้นไปลูกสามารถเป็นต้นแบบของการเป็นคริสเตียนที่ดีได้พระเจ้า ก็จะนำคนทั้งหลายมารู้จักพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนแล้วเราจะพักห้านาทีด้วยกันนะครับแล้วก็เข้ามาสู่การนมัสการพระเจ้า